บิ๊กโจ๊กแถลงว่านะว่าไม่มีใครอยู่ข้างตำรวจไม่มีใครอยู่ข้างคนตายคือสารวัตรแบงค์ คำพูดของ บิ๊กโจ๊กนั้น มีคำตอบอยู่ในตัวนะครับคือบิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีนี้ มีตำรวจไปร่วมงานจำนวนมากเกือบ30คน นะ แต่ปรากฏบิ๊กโจ๊กบอกไปดู footage นะหรือภาพเคลื่อนไหวในกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย ปรากฏไม่มีใครอยู่ข้างตำรวจเลย สรุปง่ายๆคือไม่มีใครอยู่ข้างคนตายเลย นะครับผมฟังแล้วตกใจเลยนะครับ ไม่มีใครอยู่ข้างตำรวจนะไม่มีใครอยู่ข้างคนตายโอ้โหฟังแล้วเป็นไงฮะ ฟังแล้วปวดตับปวดใจเลยอ่ะ คนทั้งงานเนี่ยคนที่อยู่ในงานทั้งหมดไม่มีใครอยู่ข้างตำรวจไม่มีใครอยู่ข้างคนตายเลย คือฟังแล้วปวดใจมาก นะครับ แสดงให้เห็นว่าพวกตำรวจเหล่านั้นที่ไปในงานนี้เป็นพวกเดียวกับกำนันนกทั้งหมดใช่หรือไม่ บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ดูแลงานสืบสวนสอบสวนพูดคำนี้นี่ ปวดใจเลยนะครับ ตำรวจเกือบ30คนเป็นพวกเดียวกับกำนันนกใช่หรือไม่ นะฟังแล้วตกใจนะครับไม่มีใครอยู่ข้างตำรวจหรืออยู่ข้างสารวัตรแบงค์ที่โดนยิงจนตาย นะครับและที่สำคัญนะครับบิ๊กโจ๊กพูดเมื่อคืนนี้ 3 ทุ่มบอกว่าอะไรฮะ สารวัตรแบงค์โดนนัดแรกก็ตายแล้ว พอตายแล้วมันยิงซ้ำอีกหลายนัด ผมดูคุณพุทธอภิวรรณเมื่อคืนนี้ดูพุทธอภิวรรณวิเคราะห์ดีพุทธอภิวรรณช่อง8บอกว่าตายแล้วเสร็จ นะยิงซ้ำอีกถ้าดูจากรายการช่อง8เมื่อคืนนี้ปรากฏว่ายิงไปอีก 3-4 นัด ปัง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 โอ้โห แสดงว่าคนยิงเนี่ยมันโหดมาก มือปืนที่เป็นลูกน้องกำนันเนี่ย นะครับโหดมาก ตายเสร็จยิงซ้ำอีกกลัวไม่ตายอ่ะโอ้โหนะครับซัดกันไป 4-5 นัดประมาณนั้น นะครับ นะฮะและไม่มีตำรวจคนไหนที่ไปด้วยกันอยู่ข้างตำรวจหรือร่างคนตายความอัปยศ นะครับนะอัปยศมาก ที่เกิดขึ้นในวงการตำรวจศักดิ์ศรี ของตำรวจไม่เหลือเลยนะครับนะ ตำรวจระดับสารวัตรโดนยิงตายต่อหน้าตำรวจอีกเกือบ30คน แต่คนพวกนั้นกลับอยู่ข้างกำนันนกใช่หรือไม่อันนี้คือการสื่อสารที่บิ๊กโจ๊ก เล่าให้ฟัง นะประเด็นต่อมา ตำรวจ นะครับที่ไปร่วมงานเลี้ยงกำนันนก นะครับโกหกทุกคน ให้การขัดกับ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏจากกล้องวงจรปิดอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของบิ๊กโจ๊ก เขาเหล่านั้นโกหก ทั้งหมด นะให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรือภาษากฎหมายเรียกว่าให้การผิดไปจากความจริงในคดีอาญา ผมฟังแล้วเนี่ย ที่บิ๊กโจ๊กแถลงฟังแล้วตกใจเฮ้ย ตำรวจนะเว้ยไม่ใช่โจรนะ โกหกทั้งหมดเลยในการให้การต่อพนักงานสอบสวนโอ้ฟังแล้วตกใจผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงมันเท็จอย่างไรฟังบิ๊กโจ๊กแล้วบอก นะ ตำรวจพวกนี้โกหกทุกคนให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏใน footage ของกล้องวงจรปิดก็คือให้การขัดกับคลิปในกล้องวงจรปิด แสดงว่า ตำรวจเหล่านั้น ให้การเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาที่ผิดไปจากความจริง นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา172มาตรา181การกระทำดังกล่าวมีความผิดฐานแจ้งความเท็จ ต่อพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับความผิดอาญาผิดไปจากความจริง นะและในคดีที่เขาให้การเท็จนั้นเป็นคดีที่มีโทษประหารชีวิตคือฆ่าคนตายโดยเจตนาดังนั้น ในมาตรา181ของกฎหมายอาญาตำรวจเหล่านี้ที่แจ้งความเท็จเกี่ยวความผิดอาญาเนี่ยอาจมีความผิด สมมุติว่าทำผิดจริงหรืออาจมีความผิดเนี่ย จะต้องถูกลงโทษตั้งแต่จำคุกตั้งแต่1 ปีถึง15 ปีและโทษปรับโทษหนักนะ หนักมากกว่ามาตรา157นะครับนี่ฟังแล้วตกใจนะครับว่าไม่น่าเชื่อนะ การวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจในคดีนี้วิจารณ์เต็มที่นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรตำรวจองค์กรตำรวจเป็นองค์กรที่ดีตำรวจส่วนใหญ่เป็นตำรวจที่ดีแต่ตำรวจที่ไม่ดีนอกรีตนั้นมีไม่กี่คนแต่พบเห็นทุกวันเราต้องพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นตำรวจบางคนออกมาบอกว่าเราอย่ามองตำรวจเป็นคนไม่ดีก็มันคนไม่ดีแล้วจะมองให้มันเป็นคนดีอย่างไร นะครับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เป็นรายบุคคลหรือปัจเจกบุคคล พฤติกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี ใครจะไปหวังพึ่งตำรวจนะขนาดพวกเดียวกันยังปล่อยให้ยิงตายต่อหน้า แล้วไม่ช่วยกันแล้วยังโกหกอีกเมื่อเกิดเรื่องแล้ว ประเด็นต่อไป บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ว่า นะครับ ในกล้องวงจรปิดจะพบว่ามีผู้กระทำความผิดเพิ่มเติม นะจากการดูกล้องวงจรปิดแล้วบิ๊กโจ๊กบอกมีผู้กระทำความผิดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะต้องออกหมายเรียกและหมายจับ เช่น บางคนบอกว่า พาสารวัตรแบงค์ไปส่งที่โรงพยาบาลนครปฐม นะพาสารวัตรแบงค์ไปส่งที่โรงพยาบาลช่วยเหลือสารวัตร ปรากฏดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเป็นไง ไม่ได้พาไป เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่เคยให้การต่อพนักงานสอบสวน นะครับว่าพาสารวัตรแบงค์ นะว่าพาสารวัตรแบงค์ ไปส่งโรงพยาบาลนั้นก็เป็นความเท็จแจ้งความเท็จก็ติดคุกครับ ถ้าแจ้งความเท็จทั่วๆไปก็มาตรา137แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานก็จำคุก6 เดือนแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความผิดอาญาก็15 ปี เลือกเอาจะแจ้งความเท็จทั่วไปหรือแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนจะพิจารณา มันมีคนนักตำรวจหลายคนครับบอกว่าผมนั่งไปกับสารวัตรแบงค์ปรากฏ นักข่าวอมรินทร์ไปสัมภาษณ์ บอกเฮ้ยวันนั้นเนี่ยดูกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยคนที่นั่งไปกับสารวัตรแบงค์เนี่ยไม่ใช่ผู้กำกับนะมันเป็นตำรวจชั้นประทวนไอ้คนนี้ก็เลยไอ้ผู้กำกับคนนี้ก็เลยบอกว่า เฮ้ยมึงอย่าซักมากอย่าถามมากระวังปืนลั่นใส่เองนะคือพูดง่ายระวังจะโดนลูกปืน ตอนหลังก็มาออกมาขอโทษบอกโอ้ผมนี่มีโรคประสาทอยู่ไม่ได้กินยาต้องขออภัยด้วย นี่แหละครับเพราะไปจับได้คนแบบนี้ก็เรียกว่าให้การเท็จคุณไม่ได้ไปช่วยเหลือไม่ได้พาส่งโรงพยาบาล ไอ้คนพวกนี้ก็นอกจากโดนข้อหาแจ้งความเท็จแล้วก็จะโดนข้อหามาตรา157เพราะคุณเป็นตำรวจยิ่งระดับผู้กำกับเนี่ยคุณต้องอยู่ในที่เกิดเหตุ นะพอมีการยิงกันปุ๊บคุณต้องเข้าไปจับกุมคุณจะนิ่งเฉยไม่ได้เพราะมันเป็นความผิดซึ่งหน้า นะครับมันเป็นความผิดซึ่งหน้า คุณนิ่งเฉยไม่ได้คุณต้องจับเลยความผิดซึ่งหน้าอันที่สอง คุณต้องรักษาที่เกิดเหตุไว้นะ ไม่ให้ใครมาทำลายที่เกิดเหตุอันที่สามคุณต้องแจ้งตำรวจท้องที่191แต่ คนเหล่านี้ไม่ได้ทำเลยครับ คนเหล่านี้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีเจตนาพิเศษเพื่อจะช่วยเหลือคนของกำนันและมือปืนของกำนันซึ่งเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดให้พ้นผิด ทำให้ ประชาชนและราชการเสียหายอันนี้ก็ผิดเต็มที่ครับพี่น้องครับ พี่น้องฟังคลิปวันนี้ผมให้ความรู้ทางกฎหมายแบบตรงไปตรงมาเลยคนพวกนี้ไม่รอด เพราะฉะนั้นไอ้20 กว่าคนที่ไปกินเลี้ยงบ้านกำนันเนี่ยสรุปแล้วแม่งพวกเดียวกับกำนันทั้งหมดเลยฟังจากบิ๊กโจ๊กแล้วอ่ะ มีคนเดียวแล้วครับ ที่ไม่ใช่พวกเดียวกับกำนันคือสารวัตรแบงค์ ที่โดนยิงตายอย่างน่าอนาถยิงเสร็จแล้วก็ตายแล้วก็ยิงซ้ำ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 โอ้โหมันเป็นความอุบาทดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจนั้นวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่าเที่ยวมาห้ามครับเรื่องแบบนี้ต้องวิจารณ์เพราะตำรวจมีหน้าที่รักษาความสงบ บิ๊กโจ๊กบอกตำรวจมีหน้าที่รักษาความสงบแต่คุณไม่ทำอะไรเลยนะครับ เรื่องต่อไปสรุปสาระสำคัญที่บิ๊กโจ๊กแถลงคืออะไร เขาบอกว่าดูจากในคลิปในกล้องวงจรปิดหรือ footage ปรากฏว่า ตำรวจส่วนใหญ่พอได้ยินเสียงปืนตกอกตกใจหนีวิ่งหนีกันกระเจิงเลยโอ้โหผมฟังแล้วแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยตำรวจได้ยินเสียงปืนวิ่งหนีกระเจิงเลย อะไรกันนะครับแล้ววันหน้าไปจับคนร้ายเกิดคนร้ายก็ยิงสวนมาก็วิ่งกลับโรงพักเนี่ยไม่มีการจับกุมครับ ตำรวจต้องใจกล้าไม่ใช่ขี้ขลาดตาขาวได้ยินเสียงปืนวิ่งหนีกระเจิงครับดูจากใน footage กล้องวงจรปิดพอได้ยินเสียงปืนวิ่งหนีกระเจิงคนเหล่านี้ก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เมื่อได้ยินเสียงปืน ต้องเข้าจับกุม นะเพราะข้อเท็จจริงที่เมื่อคืนนี้บิ๊กโจ๊กบอกตำรวจมีปืนเกือบทุกคน พรรคพวกกำนันก็มีปืนเกือบทุกคน ขนาดรปภ.ยังถือปืนกลางเดินไปเดินมานะครับดูจากกล้องวงจรปิด ถือปืนกลางเดินไปเดินมาคุ้มกันหลังจาก มือปืนยิง สารวัตรแบงค์ตายแล้วก็รปภ.ยืนคุ้มกันตำรวจบางคนยืนคุ้มกันตำรวจก็มีปืนรปภ.ก็มีปืนทุกคนมีปืนหมดแต่ทุกคนไม่ป้องกัน นะไม่ยิงสวนไม่อะไรต่างๆกลับวิ่งหนีกระเจิงคนเหล่านี้โดนมาตรา157จำคุก10 ปี นะต้องไล่ออกจากราชการให้หมดคนแบบนี้ถือประพฤติชั่วร้ายแรงประพฤติชั่วร้ายแรง นะครับไล่ออกไม่ต้องย้ายนะครับ ถ้าย้ายก็อย่าย้ายมาใกล้บ้านผมนะผมไม่เอาครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีใครไปแจ้ง นะให้ไปจับคนร้ายได้ยินเสียงปืนตำรวจพวกนี้ตกใจง่ายวิ่งหนีหมดผมไม่เอาครับ ผมไม่เอาเลยนะครับ นะผมไม่เอา